กแล้วนะคะ
คือต้องบอกตรงๆนะฮะว่านี่คือเกมที่ทาง Exact เนี่ย
ในเกมเลยเหรอ
ต้องบอกเลยว่าตัดสินใจถูกให้คำปรึกษาโตโน่ถูก
ว่า โอ้ย
อย่าปล่อยให้กระแสเนี่ยมันทำให้คนอื่นจะเป็นขี้ปากไปมากกว่า
อืม
คือต้องจบเร็วต้องตอบเร็ว
นี้ ก็ตอบความจริงเมื่อวานนี้ จริงๆแล้วก็ถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์นักข่าวเหมือนกันเพราะ
อืม
ทีแรกจดหมายเชิญไปทำข่าวนี้ระบุเลยว่าไม่อนุญาตให้นักข่าวถามประเด็นส่วนตัว
ให้ถามเรื่องงานเท่านั้น
อืม
เท่านั้นแต่ปรากฏว่าเมื่อวานไปถึงปุ๊บโตโน่พูดเลยจ้า
อ๋อ เออ
แต่ก็พูดแบบมีสติสัมปชัญญะนะหมายความว่าวิเคราะห์แล้วก็เลือกตั้ง สิ่งที่จะพูดแล้วคือคิดมาก่อน
คือจริงๆแล้ว คงเพราะว่ากระแสมันมาแรงตั้งแต่วันเสาร์อย่างที่พี่เต้นบอกนะคะดังนั้นโตโน่คงมีเวลาคิดหลายรอบเลยว่าจะพูดจะตอบนักข่าวอย่างไร
ใช่
ใช่
แน่นอนพอเห็นประเด็นนี้นะคะคุณดูชื่อป้ายงานเอาเองก็แล้วกันเพราะว่าจริงๆแล้วควรจะคุยกันเรื่องงานแ
นี่ไงป้าปอชุดดำ
พูดกันตรงๆ
ต่
ก็มาดูแลเองป้าปอชุดดำที่เป็นผู้จัดการส่วนตัวของโตโน่เขาก็มา
คุมงาน
อยู่ด้วยหมายความว่าก็คงเตรียมกันมาแล้วแหละและเมื่อวานนี้อาเต้เล่าซิว่าโตโน่พูดว่าอะไร
ต้องเล่าก่อนหน้านี้
ลองเล่าก่อนหน้านี้ว่ามันคืออะไรหลายคน
คือ คืนก่อนหน้านี้เนี่ยป้าปอเขากลับมาจากญี่ปุ่นเขาไปงาน
ค่ะ
ไทย festival ที่ญี่ปุ่น
ไทย ที่ญี่ปุ่นป้าปอเนี่ยพอ landing มาเนี่ยเขาก็ประชุมปรึกษาหารือคุยกับโตโน่เลยคือก็ต้องหาจุดจบก่อนว่าตกลงชีวิตคุณยังไง
ค่ะ อืม
ตอนนี้ชีวิตคุณยังไง
อืม
ก็เมื่อวานนี้ปรากฏว่าก็โตโน่อย่างที่บอกว่าก็เซอร์ไพรส์นักข่าวพอสมควรเพราะเหมือนตอนแรกเหมือนจะไม่พูดก็พูดออกมานะครับก็ยืนยันชัดเจนแล้วแหละบอกว่ามีปัญหากันจริงตามที่เป็นข่าวนะครับแล้วโตโน่เนี่ยก็เก็บเสื้อผ้าออกจากบ้านแตงโมเนี่ยออกมาอยู่คอนโดกับคุณแม่ของตัวเองแล้วก็ออกมาอยู่กับคุณแม่ได้ประมาณ1เดือนมีปัญหากันมาราว3เดือนนะครับก็ตัดสินใจถอยห่างความสัมพันธ์กันออกมายืนยันชัดเจนว่าไม่ได้เกี่ยวกับข่าวลือต่างๆเกี่ยวกับฝ่ายหญิงคือก่อนหน้านี้ฝ่ายหญิงมีข่าวลือเยอะแยะมากมาย
ค่ะ อืม อ่า
นะแล้วก็โตโน่ก็ยังขอใช้สถานะคู่ชีวิตเหมือนเดิมคือแม้จะไปอยู่กับคุณแม่แต่ยังเป็นคู่ชีวิตกันเหมือนเดิมไม่ได้เลิกรากัน
ค่ะ คือ
คือโตโน่
แค่แยกกันอยู่
ใช่ไม่โตโน่เขาปูทางมาดีไปนะดาเขาบอกว่าพอดีคุณแม่มาจากขอนแก่นมาอยู่กรุงเทพที่คอนโดก็เลยออกมาอยู่กับคุณแม่แล้วไม่ได้กลับไป
ใช้คำว่าแยกกันอยู่ ค่ะ อืม
นักข่าวก็ถามกันนะ
โอ
แล้วจะกลับไปไหมล่ะคะคุณแม่ถ้าคุณแม่กลับไปขอนแก่นแล้วโตโน่จะกลับไปไหมคะ
้ โอ้
นักข่าวก็ถามอันนี้หลังไมค์นะก็เคลียร์แหละก็บอกว่าแล้วคุณแม่จะกลับขอนแก่นเมื่อไหร่โตโน่
เมื่อไหร่
อืม
ก็อึกอักอึกอักอ๋อยังไม่มีกำหนดพี่ ก็ไม่รู้ว่าจะแยกกันเมื่อไหร่ถึงจบเมื่อไหร่
คือ คือข่าวลือจริงๆแล้วเนี่ยนะคะหลายคนก็พอมีข่าวลือแบบนี้ทุกคนก็ย้อนความไปตอนอดีตนะคะว่าอุ้ยที่ตอนมั่นที่
น่า
โอ้โหเบเนดิกสตูดิโอ
เบเนดิกสตูดิโอซึ่งหลายคนข้างนอกเนี่ยก็ดูว่ามันไม่ใช่งานมั่นมันงานแต่งชัดๆถ้าเป็นสไตล์ฝรั่งงานมั่นของฝรั่งคือสวมแหวน
เธอ แล้วที่ไม่ใช่กว่านั้นโตโน่เปลี่ยนศาสนานะ
จริง
โตโน่จากพุทธที่เพิ่งบวชมาออกจากโบสถ์มาเนี่ยออกจากพระเหลืองมาเนี่ยศึกมาเนี่ยไม่กี่เดือนก็มาเปลี่ยนพิธีเข้าพิธี ถือศีลเลย
เออ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวไปฟังเสียงวันนั้นกันหน่อยก็แล้วกันเหตุการณ์นี้
มีเหรอมีอดีตย้อนมาให้ดูเหรอ
มีอดีตเกิดขึ้นเมื่อประมาณปีครึ่งที่ผ่านมา
อ่ะ
วันที่ถ้าจำไม่ผิดนะคุณผู้ชม
ปีครึ่ง
11 เดือน 12 2013
เลิกดี11 12 13 วันนี้จำได้แม่นอ่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงวันนั้นกันหน่อยครับ
เออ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  ค่ะ
ถ้าเราอยากจะรักคนคนนั้นไปจนวันตาย อยากกอด อยากดูแลเขาไปจนแก่จนเฒ่า โดยที่เราไม่สนใจเลยว่า คนคนนั้นต้องเด่นต้องดังมาจากไหน ต้องสวย ต้องรวยกว่าใคร สิ่งเหล่านั้นไม่มีค่าเลย ถ้าผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่โม
พี่ทำให้หนูรู้สึกมีค่า หนูจะดื้อหนูจะแย่แค่ไหน กลับกลายเป็นพี่เอ็นดูหนูแล้วยิ้มให้หนูทุกครั้ง พี่ต้องอยู่กับหนูไปตลอดชีวิตแล้วนะคะ
ภาคิน จะรักภัทรธิดาคนเดียว ภาคิน จะรักภัทรธิดาตลอดไป
โอ
จะบอกว่าเป็นภาพบรรยากาศที่ประทับใจนะณวันนั้นเนี่ยหลายคนก็บอกโอ้โห โรแมนติกมาก
ก็แขกรับเชิญพี่บุ๋มจำได้ไหมที่เชิญไปทุกคนยังไม่รู้เลยว่าไปร่วมพิธีมั่นอย่างวูดดี้เพื่อนบ้านเราไปเนี่ยเขาบอกว่าเป็นงานเปิดตัวอะไรสักอย่างหนึ่งพี่วูดดี้มาหน่อยพอไปถึงเป็นงานมั่นอย่างเงี้ยทุกคนก็
โอ้ ไม่รู้ อืม
ใช่
เซอร์ไพรส์แล้วก็อยู่ในบรรยากาศที่หวานมากส่วนอนาคตเป็นยังไงพี่บุ๋ม
ส่วนอนาคตเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเรื่องของการ return เนี่ยยังไม่แน่นอนแต่ถามว่าเลิกอะไม่เลิกนะคะยังไม่เลิกยืนยันใช้คำนี้นะไม่เลิกแต่ถามว่า
ภัทรธิดา
return กันไหมคือนักร้องหนุ่มของคือโตโน่เนี่ยนะคะก็บอกว่าหากสามารถปรับความเข้าใจและปรับทัศนคติกันได้ก็กลับไปคืนดีกันอย่างแน่นอน
อืม
คำถามที่หลายคนก็ตั้งข้อสังเกตอยู่ว่าแล้วมีปัญหาอะไรกันนะฮะ
อืม
มีมือที่สามไหมทั้งสองฝ่ายหญิงมีรักใหม่ชายมีรักใหม่หรือมีใครมาเกี่ยวข้องเป็นมือที่สามทำให้รักมันจบลงไหม
อ่า อ่าเออนี่
โตโน่เมื่อวานตอบชัดเลยบอกว่าไม่ใช่จริงๆแล้วเป็นเพราะว่าทัศนคติเวลาอยู่ด้วยกันแล้วมันไม่ใช่มันมีจุดที่มันมี
อืม อืม
การทำงานมาเกี่ยวข้องต่างคนต่างไม่มีเวลาให้กัน
เอาอย่างนี้เดี๋ยวไปฟังเสียงก่อนก็แล้วกันนะไปฟังเสียงโตโน่ที่เมื่อวานนี้เปิดใจกับกองทัพสื่อมวลชนครับ
อืม ค่ะ
ยังไงดีอ่ะมันไม่ใช่เป็นเรื่องของ การหมดรัก มันไม่ใช่เป็นเรื่องในตรงนั้นแต่มันเป็นเรื่องของ ความเข้าใจมันเป็นเรื่องของ ทัศนคติมันเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตนะครับที่ผมคิดว่าทุกคู่คงต้องเจอแต่ว่าเราจะผ่านไปในแบบไหนในรูปแบบไหน อันนี้ผมยังไม่ทราบครับ ทุก อย่างอ่ะมันก็มีปัญหากันมาหมดเลยครับเหมือนมันเป็นอย่างที่บอกที่มันเป็นชีวิตคู่อ่ะมันเป็นชีวิตคู่แต่ว่ามันเป็นเรื่องของแบบ มันเป็นเรื่องของความรู้สึกมันเป็นเรื่องของทัศนคตินะครับที่คนสองคนถ้าจะอยู่กันไปจนแก่เฒ่ามันต้องปรับจูนต้องเข้าใจซึ่งกันและกันเป็นอย่างมากโดยเฉพาะคู่ของผม ต้องมีความเข้าใจเป็นอย่างมากทั้งในเรื่องของลักษณะนิสัยของผม ความฝันทัศนคติจุดยืนทั้งผมและโมนะครับดังนั้นมันต้องมีการปรับจูนมันต้องมีการ เขาเรียกว่าอะไร จะไปถึงจุดนั้นได้ต้องอดทนนะครับอย่างที่เคยบอกตั้งแต่แรกเลยว่าเป็นแฟนผมต้องอดทนนะ
ชัดไหมล่ะชัดไหมล่ะ
ชัดเป็นแฟนผมต้องอดทนฉันทนได้แต่บังเอิญฉันไม่โสด <laughs>
สุดท้ายแล้วนะเมื่อวานนี้ พอแพร่ข่าวนี้ออกไปนะฮะทางโซเชียลของอสมทปรากฏว่า
เป็นไง